โอเคครับก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THEKOP เอฟ เอฟ นะครับวันนี้อยู่กับเกม Garena Free Fire นะครับก่อนอื่นนะครับใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาทำการเติมเพชรรับคาตานะใหม่นะครับเป็นกิจกรรมที่เข้ามาใหม่นะครับก็คือเติมครบสี่เก้าเก้ารับคาตานะกะโหลกประกายทองนะครับกิจกรรมที่เติมแล้วรับคาตานะฟรีๆแบบนี้นะครับหายากนะครับคนดูใครที่อยากได้คาตานะแบบนี้นะครับเพียงแค่เราเติมนะครับเราก็สามารถรับไปได้เลยนะครับแล้วก็มีกิจกรรมที่สองนะครับก็เป็นกิจกรรมตัวนี้กิจกรรม แปด ที คัวเคียวเกียวบูย่านะครับพร้อม skin รถสปอร์ตก็คือจะมาในรูปแบบตู้สุ่ม แปด ที การันตีถาวรเลยนะครับซึ่งกิจกรรมนี้นะครับจะมา แปด วันนะครับซึ่งเริ่มวันนี้นะครับหาวันที่สามนะครับโอเคงั้นเราไปเติมเพชรแล้วก็มาสุ่มกิจกรรมใหม่กันเลยโอเคครับเราก็ไปทำการเติมเพชรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ผมก็มีเพชรอยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เพชรนะครับซึ่งนะครับคาตานะตัวนี้นะครับสามารถถือในล็อบบี้ได้ด้วยเย็ดแค่โคตรเท่เลยครับคนดูมานะครับเดี๋ยวเรากดรับแล้วก็ไปสุ่มกิจกรรมใหม่กันเลยนะครับซึ่งกิจกรรมตู้สุ่ม แปด ทีของเรานะครับจะออกอันแรกหรืออันสุดท้ายเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับเดี๋ยวผมจะทำการเลือกออกสองอันนะครับเดี๋ยวผมจะทำการเลือกชิ้นส่วนตัวละครแล้วก็ skin ปืนแล้วกันเนาะโอเคงั้นเรามาเริ่มสุ่มเก้าเพชรแรกนะครับสุ่มเก้าเพชรแรกจะออกอะไรเฮ้ยออกรถสปอร์ตเปล่าออกรถสปอร์ตโอ้โหนึกว่าจะออกรถสปอร์ตอันแรก ผมว่าน่าจะไม่ออกหรอกอันแรกอ่ะสุ่มอันสองเลยละกันอันสอง ยี่สิบเก้าเพชรนะครับยี่สิบเก้าเพชรชิ้นส่วนตัวละครหกสิบเก้าเพชรไป ไปต่อว่ามันจะออกอะไรนะครับโอ้โหบอท บอทตัวนี้มีแล้วอ่ะต่อเลยนะครับ มาครับเรียบร้อยไม่ออกต่อไปอีกครับเฮ้ย ผมว่าน่าจะอันสุดท้ายอ่ะเดี๋ยวสามอันสุดท้ายต่อครับ โถออกกระเป๋าดีจริงๆกระเป๋าก็มีแล้วสามร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับจะออกอะไรจังหวะนี้มับเข้าให้เรียบร้อย ได้รถสปอร์ตโคตรเท่โอ้โห ได้แล้วครับรถสปอร์ตตอนนี้เพชรเหลือยี่สิบสี่เพชร สุ่มอีกทีก็ห้าเก้าเก้า เพชรหมดแล้วครับคนดู <laughs> เราไปดูนะครับ skin รถสปอร์ตนะครับว่ามันจะเท่ขนาดไหนนะครับ เชิงรถสปอร์ตนะครับผมก็มีเยอะอยู่นะเย้รถสปอร์ตตัวนี้โคตรสวยเลยครับคนดู ว้าวเดี๋ยวสวมใส่ไปเลยแล้วก็คาตานะของเรานะครับที่เติมครบรับนะครับ คาตานะอยู่ไหนเอ่ยเอ้า คาตานะอยู่ไหนเนี่ย อันนี้มันหมัดนี่ว่านี่ไงนี่ไงคาตานะเนี่ยเชแสดงในหน้าล็อบบี้ดิ มา โคตรเท่เลยครับคนดูดูดิโอ้โหสามร้อยหกสิบองศาเดี๋ยวเราเอารถสปอร์ตเราใส่ด้วย นี่รถสปอร์ตมันแบบ คันใหญ่มากเลย เชื่องเคียวผมยังไม่เอาเนาะเพราะว่า มันต้องเติมอีกนะครับ ตอนนี้เพชรผมหมดแล้วนะครับ ผมไม่เติมดีกว่า เดี๋ยวผมเอาสัตว์เลี้ยงออก แล้วก็มายืน X X โคตรเท่เลยดูดิดูอยากรู้ว่าผมเอาเพชรมาจากไหนนะครับ อยากรู้ว่าผมได้เพชรมาจากไหนนะครับจำนวน หนึ่งพัน เพชรนะครับ ก็เป็นแอปแอปนี้เลยนะครับ เป็นเกมเกมนี้เลยนะครับ เป็นเกมฟรี เล่นฟรีได้เงินจริงนะครับ ก็คือเป็นเกมไพ่แคงหรรษาหรือว่า Happy Rummy นะครับ อันนี้คือมีดาวน์โหลดทั้ง iOS และ Android นะครับ เป็นเกมนะครับ ไม่ใช่เว็บพนันนะครับ ก็คือเกมฟรีเล่นฟรีได้เงินจริงนะครับ เราเล่นเกมหา coin เพื่อเอา coin ไปแลกบัตรทรูนะครับ แล้วก็เอาบัตรทรูนะครับมาเติมเกมนะครับเตสามารถเติมเกม Free Fire ได้ด้วยนะครับ นี่เลยนะครับ เป็นเกมนี้นะครับ ก็ผมก็เล่นอยู่นะครับ เป็น Happy Rummy นะครับ ถ้า iOS จะเป็น Happy Rummy นะครับ พอเราเข้ามาอยู่ในหน้าแรกของเกมนะครับ เราล็อกอินอะไรให้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จะประมาณนี้นะ เกมนี้นะครับมันสามารถเล่นได้ทุกอายุเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่การพนันนะครับ อายุเท่าไหร่ก็เล่นได้นะครับ ผมเล่นเกมนี้นะครับก็นานแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ คนดูเห็นข้างล่างไหม สะสม coin เพื่อแลกบัตร ที เอ็ม ค่าโทร เพชร Free Fire และรางวัลอื่นๆนะครับ เนี่ยก็คือเราสะสม coin coin ของผมตอนนี้มีอยู่ หนึ่งแสนกว่า coin นะครับหนึ่งแสนกว่า coin มันสามารถแลกนะครับได้ หนึ่งพัน บาทนะครับ เพราะว่า หนึ่งพัน coin เท่ากับ สิบ บาท หมื่น coin เท่ากับ หนึ่งร้อย บาท หนึ่งแสน coin เท่ากับ หนึ่งพัน บาทนะครับ และใครที่ดาวน์โหลดเกมนี้มาครั้งแรกนะครับ ก็ใส่รหัสโค้ดเพื่อรับ coin นะครับ ก็คือให้คนดูกดเข้าไปตรงนี้เลยนะครับ กดที่คำว่าเชิญหรือว่าเลขบวกตรงนี้นะครับ พอกดเข้ามาตรงนี้แล้วนะครับ ให้คนดูกดคำว่าผูก พอกดคำว่าผูกเสร็จนะครับ ก็ให้ใส่รหัสโค้ดโค้ดนี้เพื่อรับ coin นะครับ โค้ดก็คือ JHRC ห้าเจ็ดสอง นะครับ โอเคครับ ผมไปแลกให้ดูนะครับ ถ้าคนดูไม่เชื่อนะครับ กดเข้ามาตรง coin นะครับ พอกดเข้ามาแล้วกดเข้าคำว่าแลกนะครับ พอคำว่าแลกนะครับ อยู่ข้างล่างนะครับ บัตรเหลือแค่บัตร หนึ่งพัน นะครับ เหลือ ห้า ใบนะครับ เดี๋ยวผมแลกให้ดูนะครับ กดแลกเข้าไปเลยนะครับ พอกดแลกปุ๊บนะครับ ยินดีด้วยส่งคำขอแล้วนะครับ TrueMoney จะถูกส่งถึงคุณภายในหนึ่งหาหนึ่งหาสามวันนะครับ ก็คือพรุ่งนี้นะครับ ก็แค่ หนึ่ง วันนะครับ รอแค่ หนึ่ง วันนะครับ มันก็จะเข้า พอเราแลกเสร็จนะครับ พรุ่งนี้มาเรากดเข้าบันทึกนะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ เห็นประวัติการแลกของผมไหม นี่แหละครับ เวลาแลกๆมานะครับ เราก็เอาเลขรหัสตัวนี้ไปเติมเกม Free Fire เอาไปเติมเกมอื่นก็ได้นะครับ หรือว่าเติมเข้า TrueMoney ก็ได้นะครับ ใครที่อยากได้ก็รีบไปดาวน์โหลดมาเล่นนะครับ เพราะว่ามันเป็นเกมฟรีและเล่นแล้วได้เงินจริงด้วย โอเคนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ เป็นกิจกรรมตู้ Diamond Royale นะครับตู้ Diamond Royale นะครับ ก็เป็นชุดผู้หญิงนะครับ ชุดตัวนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับ ผมมีอยู่ สิบแปด ใบนะครับ ผมมีบัตรฟรีนะครับ สิบแปด ใบ เดี๋ยวผมไปแลกอีกสักสองใบนะครับ แล้วก็มาสุ่มสิบครั้งสองทีน่าจะออกอะนะครับ เดี๋ยวเรามาสุ่มอ่ะครั้งแรกสิบครั้งเปิดมับ ว้าวดำปีไม่ออกอ่ะอีกสิบครั้งโอ้โหไม่ได้อะไร <laughs> สุ่มยี่สิบครั้งไม่ได้อะไรโอ้โหโอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับแล้วเจอกันคลิปใหม่คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ